สวัสดีค่ะ วันนี้ เอ พี วี ก็จะพามาแนะนำรถโฟล์คลิฟต์นะคะ คันนี้จะยกได้ สองจุดห้า ตันนะคะ เป็น KOMATSU รุ่น FD ยี่สิบห้า T สิบหก นะคะ คันนี้นะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ KOMATSU ดีเซล เสาสูงอยู่ที่ สาม เมตรนะคะ เดี๋ยวมาชมสาธิตกันเลยนะคะ อ่า ตัวนี้เสาสูงอยู่ที่ สาม เมตร เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะคะ ตัวนี้ยกได้ สองจุดห้า ตันนะ เครื่องยนต์จะเป็น KOMATSU นะคะ หากใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า ติดต่อคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ